เปิดแล้วจ้าร้านทำเล็บเปิดใหม่สาขาตรงมาจากญี่ปุ่นเลยเนี่ยได้เซ็ตทำเล็บใหม่มาดาบพิฆาตอสูรเลยนะเนี่ยมีทั้งเล็บเนซึโกะเล็บทันจิโร่โหมีของทุกคนเลยสวยสวยอุปกรณ์ก็เพียบเปิดแล้วจ้า มาทำเล็บกันแล้วมาทำเล็บจากร้านจากญี่ปุ่นกันฮะเนซึโกะ ฮะมาทำอะไรเนี่ย อ๋ออยากจะทำเล็บเชิญเลยเชิญเลยเปิดร้านวันแรกมีโปรโมชั่นนะทำฟรี2เล็บเก็บตังค์แค่8เล็บเองนั่งเลยนั่งเลย
ว้าวทำฟรีสองเล็บเหรอทำเลยทำเลย
เชิญเลยจ้ากระทำมาใกล้ๆหน่อยมีแบบให้เลือกตั้งหลายแบบเลยนะหรืออยากจะคิดแบบเองก็ได้มีเล็บไว้ให้เล่นตั้งเยอะแยะหลายสิบอันเลยอ่ะเนซึโกะมาเลือกแบบก่อนว่าอยากได้แบบไหน
เนซึโกะขอทำเองได้ไหมคะ
จะทำเองก็ได้นะแล้วเดี๋ยวเจ้าของร้านช่วยแนะนำนะจ๊ะอ่ะเลือกแบบก่อนเอาแบบไหนดี
สีชมพูอันนี้เลยค่ะ
แบบนี้เหรอได้เลยได้เลยเรามาดูกันสิว่าในเล็บอะมีตัวอะไรติดบ้างนี่มีโบสีม่วงโบสีดำหัวใจสีแดงเราก็มาเตรียมกันเลยไหนไหนใครหาโบสีม่วงเจอก่อน
เจอแล้วค่ะ
แกะออกมาเลยเอามาวางไว้ตรงนี้นะเพราะเดี๋ยวเราจะใช้หัวใจสีแดงแกะมาเลยเดี๋ยวเราจะได้ใช้ติดเล็บกันอุปกรณ์พร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะเนซึโกะใส่เล็บปลอมลงไปในนี้เล็บแรกตามแบบเขาติดสติกเกอร์ทันจิโร่เนซึโกะเอาไปติดเลย
ต่อไปต้องติดโบยังไงเหรอคะ
ติดโบใช่ไหมเดี๋ยวใช้อันนี้จ้าเดี๋ยวพี่ทาให้แล้วหนูก็ติดเลยนะ
เริ่มยากเลยค่ะเนี่ยเนซึโกะใจจะแพ้หรือเปล่า
อู้อันนี้น้ำเปล่าค่ะเราใช้น้ำเปล่าในการติดนะคะเพราะว่าของเล่นเซตนี้เป็นเซตของ Aquabeads ไม่มีอันตรายเล่นได้เลย
อ๋อนี่ก็เหมือนเอาคาบิที่เนซึโกะเคยเล่นน่ะเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะวัสดุก็เป็นของ Aquabeads ที่ปลอดภัย 100% ด้วยนะต่อไปติดโบสีดำ
เสร็จหนึ่งเล็ดแล้ว ว้าวฝีมือเนซึโกะสวยจังเลยเอามาติดได้เลยไหมคะ
ได้เลยจ้ะ2เล็บเนี้ยฟรีแต่เล็บต่อไปอ่ะต้องเสียตังค์แล้วนะเนซึโกะ
แต่เนซึโกะไม่มีตังค์นะคะ
ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์แล้วเดินเข้าร้านทำเล็บทำไมจ๊ะ
ก็เห็นพี่บอกว่าฟรีไงคะ
ฟรี2เล็บงานที่เหลือก็ไม่ต้องติดไปหาตังค์มาก่อนมีตังค์เมื่อไหร่ค่อยมาติดเล็บที่เหลือนะจ๊ะเนซึโกะ
เอาพ่อแย่จังพี่ทำอะไรคะ
ติดกาวสิคะได้ติดเล็บหนูได้ไงจ๊ะเอาเล็บมาจ้าในกล่องเนี้ยมีทุกอย่างพร้อมเลยนะจ๊ะเนซึโกะเนซึโกะมีกล่องเนี้ยทำได้หมดโอ้โห สวยงาม สวยเกินหน้าเกินตาปะเนี่ยทำสวยๆแล้วอะไปบอกเพื่อนของหนูด้วยนะคะว่าให้มาอุดหนุนพี่รู้ไหมจ๊ะ
รู้จักแต่เพื่อนหนูไม่มีใครมีตังค์เลย
ตายตายเรามาเจอแต่ลูกค้าอะไรแบบนี้เนี่ยเฮ้อกลุ้มใจมาติดเล็บที่2ให้นะคะ สวยมากเรียบร้อยเป็นไงสวยไหม
สวยค่ะ
นี่แหละจ้ะของฟรีได้แค่2เล็บมีตังค์แล้วเดี๋ยวพี่ทำให้เพิ่มแล้วอย่าลืมไปหาลูกค้าพี่ด้วยนะจ๊ะเนซึโกะคนสวยเชิญเลยค่ะเดี๋ยวเผื่อลูกค้าคนใหม่จะมาเดี๋ยวไม่มีที่นั่งนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะพี่ฮืออยากได้เพิ่มทำไงเนี่ย
ลูกค้าคนแรกมาประเดิมก็ไม่มีตังค์แล้ว ทำฟรีๆไป2เล็บ กุมใจเพียงคนต่อไปขอให้รวยๆเฮงๆรวยๆเฮงๆ
เล็บสวยจังเลยแต่ทำได้แค่2เล็บไม่มีตังค์ทำไงดีเนี่ยคิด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 นึกออกแล้วเรามีนี่นี่ไง ของที่มิสลิให้เรามาดาบมิสลิพี่เขาจะอยากได้ไหมเนี่ยเอาดาบมิสลิไปขอแลกกับเล็บดีกว่าปิ้วปิ้ว
อะไรเนี่ยจะมาปล้นร้านทำเล็บเหรอฉันเพิ่งเปิดร้านยังไม่ได้ตังค์เลย
ไม่ใช่ค่ะหนูอยากทำเล็บ
จะมาปล้นเล็บเหรอฉันกลัวฉันกลัว
ไม่ค่ะหนูจะให้อันนี้
ฮะอะไรเนี่ยโอ้โห นี่มันดาบของมิสลีนี่นี่จะเอามันแลกกับเล็บเลยเหรอเนี่ยได้เลยได้เลยงั้นเอาดาบอันนี้เดี๋ยวพี่ทำให้อีก2เล็บฟรีๆเลย
2เล็บเองเหรอคะพี่หนูนึกว่าเอาดาบมาแลกจะได้10เล็บแล้ว
โถพี่เปิดร้านทำเล็บพี่ก็ต้องอยากได้ตังค์สิพี่ได้ดาบพี่ก็ไม่ได้ตังค์ใช่ไหมพี่ให้ได้แค่2เล็บแหละเล็บอื่นอ่ะพี่ต้องเก็บไว้ขาย
แต่พี่คะอันนี้มันสามารถขายได้เป็นราคาเป็นหมื่นเลยนะคะ
แต่พี่ไม่ได้เปิดร้านขายดาบนี่คะคุณน้องพี่เปิดร้านทำเล็บค่ะดาบเนี้ยพี่เอาไว้นะเดี๋ยวพี่ไว้แต่งร้านร้านพี่จะได้เป็นธีมดาบพิฆาตอสูรมาค่ะพี่ให้อีก2เล็บฟรีๆเลย
ก็ได้ค่ะเดี๋ยวหนูขอเลือกก่อนนะคะหนูจะเอาแบบไหน
เอาไปเลยค่ะ ได้จ้าอันนี้นะคะอันนี้ไว้หนีบตัวเล็กๆเนี่ยวางบนเล็บค่ะคิดแบบเองก็ได้นะคะหรือจะดูแบบที่ร้านเรามีให้ก็ได้นะคะ
ชอบหมดเลยอะจะเอาอันไหนดี อันนี้ค่ะชอบสีดำค่ะชอบสีดำดูสิคะเสื้อของเนซึโกะก็สีดำนะคะ
สีดำใช่ไหมจ้าได้จะได้ใส่เข้ามาเลยจ้ะทีนี้อยากตกแต่งไงก็ตามสบายนะคะนี่ค่ะติดสติกเกอร์ติดตัวตกแต่งได้ตามสบายใจเลยนะจ๊ะ
แล้วมีงูด้วยงูน่ารักเอาดีกว่าเอาดีกว่าท่านจะทำอีกข้างเลยนะคะ
ได้ค่ะถ้าเป็นอันนี้ก็จะเป็นนิ้วโป้งอีกข้างหนึ่งนะคะ
นี่
ทีนี้จะติดตัวตกแต่งอะไรคะ
เอาดอกกุหลาบสีแดงค่ะ
นี่ค่ะนี่ค่ะสีแดงพี่มีตัดไว้ให้แล้วนะคะเดี๋ยวพี่ทาน้ำให้นะคะจะติดเล็บไหนคะ
ติดเล็บเจ้าตัวนี้จ้ะเพราะว่าเนซึโกะชอบกินของอร่อยมากเลย
เอาเลยค่ะเนซึโกะติดลงไปเลยจ้ะ สวยงามและอันนี้ล่ะคะอันนี้ติดอะไรหน่อยไหมคะพี่ติดให้เลยนะคะ
ได้จ้ะ
นี่ค่ะนี่รูปหัวกะโหลก hardcore hardcore
ใช่ค่ะเขาก็หัวร้อนหน่อยนะคะ
เข้ากับสีดำดีนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะใช่
แห้งแล้วนะคะมาติดเล็บเลยจ้า
และเดี๋ยวถ้าเกิดเนซึโกะได้อะไรอีกเยอะค่ะเนซึโกะอาจจะติดทุกตัวละครที่มีอยู่ในนี้เลยนะคะ
จ้าครั้งต่อไปขอเป็นตังนะคะขอเป็นตังนะคะไม่งั้นเดี๋ยวร้านคุณพี่จะเจ๊งนะคะ
เนซึโกะจะพยายามนะคะต่อไปก็เอาทันจิโร่
ใจเย็นค่ะตังยังไม่มียังไม่ต้องเลือกก็ได้นะคะมาแห้งแล้วเดี๋ยวคุณพี่ติดให้นะคะเนซึโกะโหสวยอ่ะสีดำก็สวยนะเนี่ยสวยแบบ dark dark
โหสวยอ่ะขอแถมเล็บหนึ่งได้ไหมคะ
อุ้ยคุณน้องเนซึโกะทำฟรีมา4เล็บนะคะพอแล้วค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะโอกาสหน้ามีตังค์แล้วเชิญใหม่นะคะขอบคุณค่ะ
โหดูสิมีเล็บสวยๆสี่เล็บแล้ว และเล็บอื่นที่เหลือไม่สวยเลยโอ้ยอยากได้อีกอยากได้อีกทำยังไงดีอะเนี่ยดูสิในบ้านเรามีอะไรมั่ง โอ้ เหมาะที่ทันจิโร่ถักให้เอาไปแลกกับเล็บดีไหมเนี่ยทันจิโร่ไม่โกรธหรอกเขาทำใหม่ได้พี่คะ พี่คะหนูมีสิ่งดีๆจะมานำเสนอค่ะ
อะไรเนี่ย
ของที่ทันจิโร่ถักให้ค่ะ
โห น่ารักจังเลยอะโมเนซึโกะโหห่มผ้าอยู่ด้วยเอามาให้พี่ทำไมเนี่ย อะไรจ๊ะจะทำเล็บหรอแล้วตังล่ะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีอีกแล้ว
อันนี้นะคะมันแรงมากเลยนะคะเพราะว่าทันจิโร่ถักให้มันมีอยู่อันเดียวค่ะ
โหยมันก็น่าสนใจจริงๆนั่นแหละแรมากมีอันเดียวในโลกฝีมือทันจิโร่โอเค พี่ให้อีก2เล็บ
ฮะสองเล็บนี่แลกกับของขวัญ birthday ของทันจิโร่เลยนะเนี่ย
ก็พี่บอกหนูแล้วว่าพี่อะเปิดร้านทำเล็บหาตังค์ไม่ได้หาของแต่ถ้าอยากได้มากๆอะพี่ก็จะรับไว้แล้วเดี๋ยวพี่ให้อีก2เล็บโอเคไหมจ๊ะ อ่ะไม่โอเคเอากลับไปแล้วพี่ไม่ทำให้
ไม่ค่ะเดี๋ยวทำเลยค่ะทำ
โอเคงั้นพี่จะได้เอาหมอนอะไว้แต่งร้านร้านพี่จะได้เป็นธีมดาบพิฆาตอสูรจ้าทีนี้อยากทำสีอะไรคะ
อยากทำสีอันนี้แค่สดใสสดใสวางฝั่งนี้
เขาเรียกสีแดงค่ะอันนี้ไม่ใช่สีแดงธรรมดานะคะเป็นสีแดงประกายเพชรด้วยเห็นไหม เสร็จแล้วนะคะโหสวยสวยสวยนี่ร้านทำเล็บในย่านเนี้ยนะร้านพี่เนี่ยเจ๋งสุดแล้วเสร็จเรียบร้อยนี่ได้ฟรีๆไปจากร้านพี่กี่เล็บแล้วเนี่ย6เล็บแล้ว แทบจะฟรีทั้งมืออยู่แล้วค่ะคุณน้อง bye bye ไว้มีตังค์แล้วค่อยเจอกันนะจ๊ะ
เดี๋ยวเจอกันตอนไม่มีตังค์อีกแน่นอนเลยค่ะ
ให้ร้านพี่ได้เก็บตังค์มั่งเถอะ
นี่ได้มา6อันแล้วเหลืออีก4อันรู้แล้วเอาของเนซึโกะไปให้พี่อีก2ชิ้นเราจะต้องได้สีเล็บก็ครบทั้งมือพอดีเลยหาของดีกว่าโอ้ยเจออันนึงแล้วอันนี้อิมิสลิให้เป็นของขวัญวันเกิด อันนี้เราทำเองเลยพี่จะชอบแน่ๆเอา2อันไปเลย พี่ค่ะ
ฮะเล่าอีกแล้วเหรอเนี่ยเนซึโกะ
ใช่ค่ะ นี่ค่ะเนซึโกะเย็บเองเลย
โห อุ้ยน่ารักอ่ะ แล้วเอามาให้พี่ดูทำไม
เอาไปเลยค่ะ
ทำไมต้องพี่ต้องเอา
เพราะหนูจะทำเล็บ
จะทำเล็บอีกแล้ว
หนูมีอีกอันนึงนะคะ อันนี้พี่สลีมาให้หนูตอนวันเกิดค่ะ
อุ้ยนี่ก็น่ารักอ่ะพี่ให้ตัวละเล็บ
ไม่ค่ะไม่ต้องตัวละสองเล็บ
งั้นก็ครบมือแล้วสิเนี่ย
ใช่ค่ะ
ได้ถือว่าเป็นค่า prop แต่งร้านแล้วกันร้านพี่จะได้มีของดาบพิฆาตอสูรเยอะๆเอามาสี่เล็บจะเอาแบบไหนจ๊ะ
โอเคค่ะ หนูจะเอาแบบ
สีอะไรคะ
สีเหลือง
อ่ะสีเหลืองทำเลยจ้าทำจนชินแล้วจัดการเองได้เลย เสร็จเรียบร้อยสวยงามทั้ง10นิ้วเนซึโกะผู้ได้เล็บฟรีทั้ง10นิ้วถูกใจไหมคะ
ขอบคุณสำหรับฉายานะคะคุณพี่
ค่ะคุณน้องไหนขอดูซิทำเสร็จ10นิ้วแล้วสวยขนาดไหนเนี่ยโอ้โห สวยจริงๆเลยนะเนี่ยเซตอุปกรณ์ทำเล็บของคุณพี่นี่สวยเลิศสุดๆ
คุณพี่ค่ะ ถ้าเกิดหนูอยากได้เซ็ตทำเล็บดีๆแบบนี้ หนูต้องทำยังไงเหรอคะ
โอ้โหง่ายมากเลย Aquabeads เซตทำเล็บดาบพิฆาตอสูรนะคะมีวางขายค่ะมีขายออนไลน์ด้วยเดี๋ยวคุณพี่ให้ลิงก์ขายเซตทำเล็บอันนี้ไว้ใต้วิดีโอนี้นะคะคุณน้อง
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเนซึโกะดูวิดีโอเสร็จ จะไปกดสั่งซื้อเลย
จ้า
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ